อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้ อาร์ สาม นะครับผมคันนี้ปีคศสองพันสิบห้าแท้นะครับ รถรวมๆสวยเลยนะครับผมมาพร้อมท่ออาคาปลายดาบนะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับ เต็มๆครับ ครอบถังนะครับผม หล่อมากครับ แผงแผงคอบนตรงนี้แต่งนะครับ มาพร้อม มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับผมประกับแต่งนะครับ ชิวหน้านะครับผม วิงใต้ไฟหน้านะครับผมเป็นคาร์บอนนะครับ ยางเต็มเลยนะครับ สต็อปเปอร์สวยเดิมนะครับ เลขไมล์สี่หมื่นเก้านะครับ ไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับ รถรวมๆสวยเลยนะครับผม ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ รอบนิ่งปกติบิดง่าย มานี่ครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับสองสูบนะครับ รถสวยเลยนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับผม มีบริการจัดส่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับ รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ